เปลี่ยนคอมเก่าให้เป็นคอมลื่นด้วย Chrome OS Flex จะมีวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลจะมาสอนวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Chrome OS Flex นะครับผมซึ่งเป็น Chrome เวอร์ชันที่เบาและไม่กินสเปคเครื่องนะครับผมแถมตัวการติดตั้งเนี่ยก็มีขนาดเล็กมากๆนะครับผมซึ่งตัวตัว Chrome OS Flex นี้เนี่ยถูกพัฒนาโดยตัว Neverware นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทลูกของทาง Google อีกทีนะครับผมจากที่ไอ้บอลลองใช้งานมานะครับผมหน้าตา ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนกับ Chrome OS เวอร์ชันแรก ๆ ของทาง Google ที่ปล่อยมาเลยทำให้เราสามารถใช้ท่องเว็บดู YouTube เล่น ไลน์ หรือว่าจะเอาไปเปิดไฟล์เอกสารพวก Doc พวกสไลด์อะไรพวกเนี้ยทำได้เลยนะครับผมแม้ว่าตัวคอมจะมีสเปคไม่แรงมากก็ตาม แต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Chrome OS Flex นี่นะผมยังเป็นเวอร์ชัน unstable นะผมหรือว่ายังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับผมยังไม่ใช่แบบเวอร์ชันตัวสมบูรณ์หรือว่าเสถียรนะซึ่งจากที่ลองมากับหลาย ๆ เครื่องนะครับผมตัว พี ซี ที่เป็น Intel Gen สี่ รุ่นเก่าเนี่ยใช้ไปแล้วจอดำนะครับผมบูตช้าหรือว่าจะเสียงไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งยังพบบั๊กอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าตัว โอ เอส เนี่ยเขาสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งลงบนแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาไปลงที่เครื่องแล้วแบบต้อง format Windows ทิ้งอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นนะผมสามารถใช้งานผ่านแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับผมส่วนแฟลชไดรฟ์ที่ใช้นะผมขอมีขนาดตั้งแต่แปดกิกขึ้นไปนะครับผมซึ่งวิธีการติดตั้งจะเป็นไงมาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะผมต้องใช้ตัวเบราว์เซอร์ Chrome นะครับผมเปิดเว็บ Google ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปหน้าในส่วนของแอปส่วนขยายของตัว Google Chrome นะครับผมพิมพ์คำว่าส่วนขยายไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนขยาย Chrome Enter ไปนะครับผมจากนั้นก็ไปที่ตัว Web Store นะครับของ Chrome อันนี้นะจากนั้นนะผมก็ค้นหาตัว Chromebook Recovery Utility นะครับผมพิมพ์ไปครับ Chromebook Recovery นะครับ Utility อันนี้เลยนะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยของเขานะผมจะเป็น Utility การกู้คืน Chromebook นะครับผมแล้วก็กดติดตั้งมันไปเลยครับเพิ่มลงไป เพิ่มส่วนขยาย พอเสร็จแล้วนะผมก็จะมีตัวแถบไอ้ตัว Utility การกู้คืนตรงนี้ขึ้นมาตรงช่องจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กดเปิดมันขึ้นมาเลยนะครับอ่าพอเปิดตรงนี้มาแล้วนะครับผมก็ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าที่เครื่องเลยนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานตรงนี้ จากนั้นนะผมเลือกรุ่นจากรายการอ่าแล้วก็เลือกผู้ผลิตนะครับผมเป็นตัว Chrome OS Flex นะครับผมตรงนี้ ผลิตภัณฑ์นะครับผมก็มีเวอร์ชันเดียวนะผมยังเป็น Developer Unstable อยู่นะอ่าแล้วก็กดดำเนินการต่อ เลือกแฟลชไดรฟ์นะครับของแอดเป็นตัว SanDisk สิบหก กิกนะครับ กดดำเนินการต่อ แล้วก็กดสร้างเลย ก็บอกว่าการติดตั้งเนี่ยข้อมูลในแฟลชไดรฟ์จะโดน format นะครับผมก็อย่าลืม backup กันก่อนด้วยล่ะ จากนั้นก็ทำการรอนะครับผมซึ่งอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานสักนิดหนึ่งนะ
Twenty minutes later.
เสร็จแล้วนะผมก็กดปุ่มสีฟ้าเสร็จนะครับผมตรงนี้นะอ่ะเพียงเท่านี้ตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยก็สามารถใช้บูตตัว Chrome OS Flex ได้แล้วนั่นเองนะครับผมจากนั้นผมก็ทำการ restart เครื่องเข้าหน้า BIOS นะครับผมโดยการกดปุ่ม เอฟ สอง delete เอฟ สอง หรือว่า เอฟ สิบ อันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับผมตัวโน้ตบุ๊ก Acer เครื่องนี้ไอ้บอลกดปุ่ม เอฟ สอง นะพอเข้าหน้า BIOS มาแล้วนะผมก็ทำการให้มันบูตผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับผมโดยไปตรงที่แถบ boot นะครับผมเลือกตรงตัว ยู เอส บี Flash Drive เนี่ยให้เป็น boot priority แรกนะครับผมอันแรกเนี่ยจะเป็นตัว Windows นะครับผมอันที่สองเนี่ยคือตัวบูตผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับผมทำการกดสลับค่ากันนะครับผมตามนี้นะให้ตัวแฟลชไดรฟ์เป็นอันแรกนะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับผมของ Anyball เนี่ยจะเป็นตัว Linpus Lite นะครับจากนั้นก็ไปที่แถบ Exit แล้วก็กด Save เลยครับเพียงเท่านี้ตัวเครื่องเนี่ยก็จะ boot โอ เอส ผ่านตัวแฟลชไดรฟ์แล้วนั่นเอง
Okay.
อ่ะตัว Chrome เนี่ยเด้งขึ้นมาละ ในหน้านี้นะผม Welcome to Cloud Ready สองจุดศูนย์ นะครับผมตัวแถบภาษาเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเป็นภาษาอะไรนะอันนี้วอนขอใช้ภาษาไทยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเลือกให้ดู ซึ่งต้องบอกว่าตัว Chrome โอ เอส เนี่ยใช้ระบบสัมผัสได้ด้วยนะครับผมนะอันนี้หน้าจอสัมผัสก็ใช้ได้เลยนะครับแป้นพิมพ์เนี่ยก็เป็น ยู เอส อเมริกานะครับมีให้เลือกเดียวกดตกลงนะครับผมแล้วก็กดเริ่มต้นตรงนี้ ในหน้านี้นะผมไอ้บอลแนะนำว่าให้ลองติดตั้งบนแฟลชไดรฟ์ใช้ดูก่อนนะครับผมอันแรกเนี่ยจะเป็นการติดตั้งลงฮาร์ดดิสก์หรือว่า เอส เอส ดี ตัวเครื่องนะครับเลือกอันที่สองนะครับผมแล้วก็กดถัดไป จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมหรือว่าเน็ตที่เราใช้งานอยู่นะแล้วก็กดยอมรับไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็กดอันแรกนะครับผมกดถัดไป จากนั้นก็ล็อกอินด้วย Gmail ของเรานะครับแล้วก็กด accept and continue ไปเลยครับ อ่าแล้วก็กดไปเรื่อยๆรอมันดาวน์โหลดอีกสักครู่นึง ในหน้านี้นะผมจะให้เราทดสอบไมโครโฟนนะครับซึ่งถ้าใครมีไมโครโฟนหรือว่าเครื่องไม่รองรับ driver เนี่ยก็กด skip ไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูนะครับผมโอเค Google อ่าเครื่องนี้คือไม่รองรับไมโครโฟนนะครับผมซึ่งมันอาจจะยังมีบั๊กเบิร์กอะไรอยู่นะกด skip ข้ามได้นะครับอ่าแล้วก็กด get start ไปเลยครับอ่าเพียงเท่านี้แล้วก็สามารถใช้ตัว Chrome โอ เอส ได้แล้วนั่นเองนะครับผมวิธีเปลี่ยนภาษาเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยนะครับกด Control Space Bar นะครับวิธีเปลี่ยนภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ อ่ะอันนี้มันเชื่อมต่อกับมือถือแอดบอลแล้ว เดี๋ยวแอดบอลจะลองเปิด Google Chrome ให้ดูนะครับผม เนี่ยพอเปิด Google Chrome มาปุ๊บนะครับผมพวกการ sync อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาให้หมดเลยนะครับผมพวก bookmark ที่แอดบอลปักหมุดไว้นะครับผมส่วนขยายอะไรต่างๆเนี่ยมาครบนะครับผมซึ่งเราสามารถใช้ตัว ไลน์ ได้ด้วยนะครับผมก็เป็น ไลน์ บนตัว Chrome โอ เอส นั่นเองเหมือนตัว Windows นะครับประมาณนี้นะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปใช้งานดูได้เลยนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้นะครับผมเจ้าตัว Chrome OS Flex เนี่ยก็จะอยู่ใน Flash Drive อันนี้แล้วนะครับผมซึ่งเราสามารถใช้ตัว Flash Drive เนี่ยไปบูตกับเครื่องไหนก็ได้นะครับผมโดยที่โน้ตบุ๊กเราเนี่ยก็ยังเป็น Windows ตัวเดิมอยู่นะครับผมเนี่ยบอลจะให้ดูนะอันนี้ก็คือยังเป็น Windows สิบเอ็ด ตัวเดิมนะครับผมแล้วก็ตัว โอ เอส เนี่ยอยู่ใน Flash Drive นะครับซึ่งถ้าใครที่อยากจะเอา Flash Drive เนี่ยลบ format ทิ้งให้กลับมาเป็น Flash Drive แบบเดิมเนี่ยวิธีการเนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ format ตัว Flash Drive อันนี้นะครับปัญหาของมันก็คือถ้าเราใช้ Flash Drive เป็นตัว โอ เอส Flex แล้วเนี่ยตัว Windows มันจะมองไม่เห็น Flash Drive นะครับอย่างนี้บอลเสียบไปแล้วนะเนี่ยก็คือตัว This พี ซี เนี่ยสังเกตว่าจะเห็นแค่ Drive C อันเดียวนะครับผมไม่เห็น Drive D นะครับผมวิธีการแก้ไขให้ Drive D กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมต้องใช้โปรแกรมช่วยนะครับผมคือโปรแกรม Magic Wizard ทู นะครับผมตามนี้เลย Enter ไปนะครับเลือกลิงก์อันแรกนะครับ MiniTool Partition Wizard นะครับแล้วก็เลือกตัวเวอร์ชันฟรีนะครับผมอ่ะกดดาวน์โหลด Partition Wizard ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ Free Edition ดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งมันไปเลยนะครับอ่ะกดโอเค ตรงนี้นะครับผมให้ติ๊กอันนี้ออกนะเราต้องการแค่ตัว MiniTool Partition นะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกด้วยก็ได้นะผมติดตั้งแค่อันบนอันเดียวพอนะครับผมแล้วก็กด next ไป next อ่ะกด install ไปเลยครับ รอมันดาวน์โหลดสักครู่นึงไม่นานนะครับแป๊บเดียวอ่ะพอเสร็จแล้วนะผมก็ launch มันขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาตัวโปรแกรมมันนะครับผมตัวโปรแกรมนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับผมไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะจะเห็นได้ว่าตัว Drive D นะครับผมมันซ่อนอยู่นะครับผมจะเป็น ดิส สอง ตรงนี้นะ ดิส หนึ่งนี่ก็คือ เอส เอส ดี ตัวเครื่องนะครับวิธีการทำให้ตัว ดิส สอง กลับมาเป็นปกติแบบเดิมนะครับต้องทำการ delete นะครับผม partition ทั้งหมดนะครับอ่ากด delete ไปนะครับผม delete หนึ่ง delete ให้หมดเลยนะครับยกเว้นตัว allocate นะครับผมกด delete ค่อยๆ delete ไป พอ delete เสร็จแล้วนะผมก็กด apply ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับปึ๊บกด yes แล้วก็กดโอเค หลังจากที่เรา delete เสร็จแล้วนะผมก็ทำการ create partition นะครับผม อันนี้แนะนำว่าให้ทำในส่วนของโปรแกรม Windows ดีกว่านะครับผมก็คือคลิกขวาที่ This พี ซี นะครับผมเลือกตัว manage นะครับ อันนี้เลย แล้วก็ไปที่แถบ Disk Management ตรงนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าตัว Drive D ของเรานะครับผมหรือว่าตัว Flash Drive เนี่ยมันจะเป็นสีดำอยู่นะครับผม allocate นะก็ทำการสร้างมันขึ้นมานะครับ คลิกขวานะผมกด new sample volume อ่าแล้วก็กด next ไป next แล้วก็ next อย่างเดียวเลยครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปที่ตรง this พี ซี ดูซิ นะครับ ยังไม่มา เดี๋ยวเสียบเข้าออกใหม่ดูอีกที อ่าได้ดีมาแล้วนะครับผม กด format disk รอบนึง อ่า format complete นะครับผมอ่ะตอนนี้ตัว flash drive ของเราก็จะสามารถใช้งานได้ปกติแล้วนั่นเอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Chrome OS Flex นะครับซึ่งต้องย้ำกันอีกทีนะผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังเป็น โอ เอส เวอร์ชันทดลองอยู่นะครับผมอาจจะมีบั๊กหรือว่าอาจจะมีแบบความผิดพลาดอะไรบางอย่างอยู่แนะนำว่าให้ทดลองติดตั้งลงบน Flash Drive ก่อนที่จะติดตั้งลงเครื่องโดยตรงนะครับซึ่งเจ้าตัว โอ เอส เนี่ยยังลงแอป Android ไม่ได้เหมือนตัว Chrome OS รุ่นปัจจุบัน และก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ